เชิญค่ะข้างบนชั้น 2 มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนอ่ะคืออันนี้เป็นแบบเตียงที่พี่นิกเลือกใช่ไหมคือจะบอกว่าเตียงของที่บ้านนะคะข้างหลังมีใช้ Lotus Mattress หมดเลยคือเขามีรุ่นแบบเยอะมากอันนี้คือ Royal Nordic นะคะทุกคนก็คือเป็นเตียงยางพารานี่แหละแต่ว่าเขาใช้เป็นลาเท็กซ์ธรรมชาติแบบ 100% อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นลาเท็กซ์รุ่นใหม่ที่แบบดีมากซึ่งเมย์อะได้นอนแล้วนะทุกคนคือมันมีความแบบมันจะคล้ายๆแบบ memory foam อะแต่ว่าอันนี้เขาเป็นโฟมลาเท็กซ์อะไรสักอย่างของเขาเป็นนวัตกรรมใดๆของเขาซึ่งมันโอบอุ้มสรีระมันคือคำนี้ไม่รู้จะใช้คำไหนจริงๆนะคือมันเหมือนนอนแล้วมันไม่มีหลังตรงไหนที่ลอยอยู่อะเอาว่านอนแล้วไม่ปวดหลังคือดีมากเรียนตามตรงฟูกอันนี้ประมาณ 170,000 ประมาณนี้แต่เอาจริงๆเขามีหลายระดับใช่เลือกเยอะๆที่นอนเป็นอะไรที่ควรลงทุนแต่ไม่ว่าหลายๆคนก็ลงทุนกับที่นอนกันนะเดี๋ยวพาไปดูห้องแขกวืดๆไหมห้องแขกก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะคะทุกคนมีเตียงเรียบร้อยแล้วมีม่านก็เหมือนเดิมเลยก็คือเมย์ใช้ทั้งม่านมูลี่แล้วก็ม่านที่เป็นม่านแบบผ้านะคะคือถ้าเป็นหน้าต่างเดี่ยวก็คือจะเป็นม่านมูลี่ไม้ส่วนถ้าเป็นหน้าต่างบานใหญ่จะเป็นผ้านะคะเตียงก็คือโลตัสเหมือนเดิมอันนี้เป็นรุ่นอาร์เดนนะคะแล้วก็หัวเตียงสวยมากคือสีแบบเข้ากันไปหมดเลยสีเป็นโทนน้ำตาลส้มๆอะไรอย่างเงี้ย
ให้เลือกเยอะใช่
ต่อมาค่ะอันนี้ห้องแม่พี่นิกนะคะเชิญค่ะคือด้วยพื้นที่ห้องอะค่ะเมย์รู้สึกว่าห้องนี้ใหญ่กว่าก็เลยคิดว่าให้เป็นของห้องคุณแม่พี่นิกละกันแล้วก็เอาเตียงมาลงเรียบร้อยนะคะม่านก็เป็น step เดียวกันหมดเลยนะคะแล้วก็เตียงของแม่พี่นิกจะบอกว่ารุ่นเตียงนี้เป็นรุ่น Woodfield ของ Lotus เหมือนกันนะคะรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งของเขาเลยคือผิวสัมผัสอันนี้มันเป็นกำมะหยี่แล้วเตียงอันนี้ค่ะทุกคนมันมีความแบบนุ่มแน่นเหมือนเดิมคือเมย์เองอะเมย์นอนเมย์ก็ชอบนะทุกคนคือข้างในมันเป็นสปริงโฟมอะแล้วเวลานอนคือแบบมันสบายมากดิฉันอาจจะย้ายมานอนห้องนี้เองเขาขายดีที่สุดเพราะว่าราคาดีมากอะพูดเลยอันนี้6ฟุตใช่ปะกับเตียงที่เป็นฐานเตียงอะก่อนหน้านี้เขามีโปรแต่ไม่รู้ว่าโปรเขาอยู่ถึงตอนไหนนะแต่ว่าเขามีโปรคือราคามันอยู่แค่ที่แบบ
<laughs>
2-3 หมื่นบาทอะถามจริง 20,000 20,000 คือได้ขนาดนี้เลยเหรอ